อย่าใกล้น้ำร้ายได้
มันสั้นทะแล้ว
ใกล้น้ำร้ายเพราะว่าลงเลย
คุณไปเอาดอนผุย
โอ้ไปพูดเลยป้านั่ง ป้า
<laughs> อ้ายเกือบเอ้ย
นี่กับโซ่สีขาวขักเนาะ
ไม่ลองมึงบ่
อย่าว่าได้เนาะ โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน โดยกลับมาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วเนาะพบพ่อกับน้องอาตีตอนนี้กะ อ่าเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยกะออกมาทางข้างนอกไปเลยพี่น้องเนาะตอนนี้กับน้องอาตีก็นั่งอยู่ที่ ร้านค้าพี่น้องเนาะร้านค้าแถวใกล้ๆบ้านน้องอาตีนี่แหละเนาะโดยมื้อนี้กะน้องอาตีพาป้านางมาขอบอนเนาะพี่น้องอ่าขอบอนเมื่อต้มไหหมูเนาะโดย เพราะว่าป้าเพิ่นก็มีหมูตัวเดียวพี่น้องน้องอาตีหูจักกับเพิ่นเนาะก็เลยพาป้าเพิ่นมาขอบอนป้าเพิ่นก็ไปก่อนเลยพี่น้องป้าดอกอันนี้ก็งามแฮง <laughs> โดยเนาะเหลืองอยู่ บรรยากาศก็ลมคักเนาะป้านางเพิ่นไปก่อนแล้วเนาะ ไปตามเพิ่นเลยพี่น้องตอนนี้ว้าปุ๊ แถวเพื่อนเพิ่นนะบรรยากาศดีหลายเนาะเพราะว่า มันอยู่แถวแคมทางเนาะเพิ่นเฮ็ดร้านค้าพี่น้อง รถน้องอาตีก็จะจอดเป็นทางนี้เลยเนาะ นางเพิ่นก็ปุกย่างไปก่อนเลย มีน้องน้ำน้ำ โอ้ย <laughs> ตก ตกคันคู่ ย่างเอาเบิง โดย มานางเพิ่นก็เอาอันนั้นมาคักแน่แล้ว เอากระเป๋าเนาะพี่น้องมาตัดบอนนี่แหละ โดย โอ้บรรยากาศแถวอนาเพิ่นเนาะฟ้าแบบ งามแฮง <laughs> ขายทางใด ฮัลโหล <laughs> เพิ่นนั่งกินตามทั้งพุ่นเนาะพี่น้อง อ่าเจ้าของเพิ่น ก็อยู่ทางเฮือนเพิ่นพุ่นเลยเนาะน้องอาตีก็มาขอแล้ว แล้วก็เลยมาเอา บรรยากาศดีเนาะตอนนี้ก็ แบบยังแดดๆอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวน้องอาตีก็สิปรับเป็นกล้องหลังก่อนเนาะโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้น้องอาตีก็ปรับมาเป็นกล้องหลังแล้วเนาะอ่าผู้ปานางเพิ่นก็ได้ เอาอยู่ตอนนี้ก็เนาะ แบบเพิ่นมีน้องน้ำพี่น้องว้าผู้ เขียวงามแฮงเนาะ ทางพุ่นก็จะเป็นหมองเพิ่นนางลินพี่น้องเลยเป็นเฮือนเนาะ เป็นเป็นเห็ดห้านนั่นแหละ โดย อ่า เพิ่นมีบอนเนาะก็เลยพากันมาขอพี่น้องไอ้น้องอาตีก็มาขอกับป้านางเพิ่น ป้านางเพิ่นก็เอาบอนอยู่ตอนนี้สบายดีป้านาง
โอ้ยสบายดี
อ่าผู้พี่น้องเนาะ
เอาบอลเด้
คือว่าบ่ได้แดดใส่กรุ๊ป
ฮะ จักแล้วตอนมาก็คือว่าแดดเนี่ย
โอ้ยันหน้าดำบ่
มันสิ้นเลยไหม
โอ้มันสิ้นแล้วเพิ่นว่าเฮาน่ะบ่เคยเอาบอนจ้าเถื่อนะสิเบิ่งปะปะนางเอาว่าพี่น้องเป็นจังได
เอาไปสิแล้ว
ตัดเป็นก้านบ่
แม่นตัดเป็นก้าน้
โอ โดย มาเข้าไปต้มใบมันก็ต้มบ่
ต้มใส่น้ำกันหมดนั่นแหละ
โอ้พี่น้องเนาะ
นี่เวลาเอาแล้วเขาก็มาเห็ดแบบนี้นะ
โดยเดี๋ยวให้ป้าเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้องเนาะ
มันเขาเมื่อกะใส่หมอเลย
น้องอาตีเป็นมาให้กำลังใจกับพ่อ <laughs> เฮ็ดบ่เป็น
ว่าอะไรนะ
อืม ป้านางเพิ่นตัดบอน มาเอาจากมือเลยป้านาง มาเอาจากมือเลยบอนนี่
หาก็เพิ่งหมดแล้วกลับมาเอา
อืม ต้องตัดแบบนั้นเลยบอก
แม่เขาก็หั่นมาสิละ
อืม
เมื่อเขาก็ใส่หมอเลย
สบายเนาะพี่น้อง <laughs> ผักอะไรมีดก็โซ่สีขาวค่ะเบิ่ง
ก็เขาแน่จังหน่อยอยู่
<laughs> ไก่น้องปะนางอยู่ดีๆได้ระวังตกน้ำเด้อ
จังว่าฮะและระวังเอายันลื่น เออยันพลาดเนาะ
เออเห็นบอกว่าไทยตลอด เห็นว่าเห็นว่าน้องอาร์ตี้บ่บ่ได้เป็นคนไทยกันเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้
ยันลื่น
ย ปะนางเลย ตลกเลยพี่น้องเนาะน้องอาร์ตี้กับปะนางเนี่ยนะ
ยันลื่นนะ
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันออกไทยๆเนาะน้องอาร์ตี้ก็บอกหยอกเพิ่น <laughs> สุกสิเลิกเนาะค่ะว่าเนาะป้าเนาะ ลงไปนี่
ลงมึงดูละสิ
โอ้เจ้าแลลองลองดูหน่อย
นี่เฮาเฮาเห็ดแบบนี้มันก็เมื่อสอบหนึ่งได้หลายมือเด้
โอ้ ว่าเต็มอันเต็มเป้านี่โดนบ่ปะนางยังเบิดนะ
เอา สองสามมือ
โอ้สองสามมือผู้เพิ่นว่ะ มื้อนี้กาน้องอาตีกับปานางเนาะพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เนาะพี่มาปานางเนาะ
เปลี่ยนอากาศใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนแล้วเมื่อนี่ก็สิกองพื้นอีกแล้วปีนอยู่
เอาเปลี่ยนบรรยากาศอันที่ว่าเปิดคลิปหันนะ
โอ้
แบบว่ามันก็ต้องแบบบ่ได้เห็นผ่านหั้นแหละ <laughs> เอาอันบ่แม่นหม่องเตาถ่านเนาะพี่น้องก็มาถ่ายบรรยากาศแคมน้ำ น้ำน้องเพิ่นก็ว่าแบบ คัก วิวงามเนาะปะนางเนาะ มันเป็นแบบว่าถ้าสว่างยามแรงๆหน่อยหนึ่งนี่ให้งาม ก็ได้พามาเอาบอนพี่น้องมื้อนี้กา แต่แรกป้าเพิ่นว่าว่าจักสิไปเอาอยู่ไสแหละ
สิหาทางไปเอาอยู่ไหม
อ๋อตี อ๋อตีก็เลยพาเพิ่นมาทางนี้เนาะพี่น้องเพราะว่า
อันสิหาบอลไปเอาบอลไปเอาก็ใกล้ๆได้ผู้น้องพื้อผู้หลายอยู่เด้
โอ้ เลย เพราะว่าน้องอาตีกับเพิ่นก็เรื่องเคยกันเนาะพี่น้องก็เลยว่ามาขอของเพิ่น <laughs>
นี่แหละมาบัดเพิ่นบ่บ่แพงจับเจือเนาะ
แม่น เพิ่นบ่เพิ่นว่าเอาโลดเพิ่นว่าเนาะทางพุ่นก็หลายได้ทางผู้กับผู้ เต็มเลยเนาะเขียวอยู่ ระวังโทรศัพท์ตกเด้อ
บ่เป็นหยัง
หนูเป็นหยังวะตกก็ลงเป็นรอยเลย <laughs> นี่ วิธีเอาบอนนะพี่น้อง มันตัดใส่กระเป๋าแบบนี้เลย
จะตัดแบบนี้ละ
เพิ่นปลูก
สู้เพื่อไป
เพิ่นปลูกบ่หรือว่าอันมันเกิดเองบ่เนาะ
มันเกิดเองได้บ่นั่น
อืม เกิดเองเพิ่น
เขาตัดไอ้ซีมันแรกกับปงไหม
โอ้
เอาก็ฮ้อนเอาฮ้อนเอาจะบ่แดดบ่เขาห่มเด้อ
<laughs> บ่เฮาหนาว
แน่ เสื้อหนาววะ
<laughs> อยู่อยู่แบบนี้แหละมันจังอันนั้นเลยเนาะ นางเพิ่นตัด ต้นน้ำมะนางลอยน้ำเลย
หัวซักลงนี่ก็ลอยอีหลีเลยละตี
<laughs> อันอันนั้นนะพี่น้องเพิ่นอันตัดบอนห่อนๆเนาะ ลงไปพอดีอุ่น ดอกอันนะงามงามเนาะโห แบบ
เหลืองเนาะ
แม่นเหลืองเหลืองแนมไปหั่นนะ สีงามแฮงเลย
จะยับไปอีก
กลับมาบัดนี้จ้ะ เอากระเป๋า
คอยคอยบ่ คอยก็บ่กล้าเสียงอ่ะถือให้นะ
นานว่าแล้วบ่เสือ อันตกลงไปนี่ได้หน่วยใหม่เลยได้ เห็ด
โอ้
เห็ดทานแล้วแหละเจ้า ได้พนางทั้งปีงามแล้วนี่
แม่น
วะอ้วเลยพี่น้องเนาะเอาบอนกาแบบโอ้ตัวนี้งามลี ต้นมันใหญ่ขนาดเนาะผู้กบได้โตลงหนองนะ
ใช่
ดังได้กินนี่โตลงในนี่แหละ อืม ทั้งผุ่นก็เคี้ยวงามลี มันนาเป็นมาตัด จะมาตัดแต่ละเถื่อก็เอาเต็มบ่
แม่นเอาเต็มนี่ละ
เออเอาเต็มกระเป๋าเดี๋ยวก็มันจังกลุ่มดนแน่เนาะ
แม่ บางเทียละตีบ่มาป้าย่างมาไกลเติบเอง
ฮ่าฮ่าอย่างอันบัดเมื่อให้ในเมื่อได้บ่บัดนี้
ก็ใส่รถหั่นแหละรถละตีหั่นแหละ
บ่ว่าบัดจะมือมาผู้เดียวนะใช้ล้อบ่
จังว่าหั่นแหละ
นึกว่า
ย่านบ่เมื่อบ่ได้
โย่ใช้ล้อ
อยู่ไปหล่อเอาบ่หล่อก็จะไปอยู่พื้นอยู่เด้
อืม เอามาบ่ได้เนาะ มันหนักเด้พี่น้องเนาะหนักเติบอยู่ดอกถ้าเฮาอัน สิ
บ่นักเนี่ยได้ฮ้อนเอาเนาะ
โดย มีแต่ใส่รถได้อยู่ น้องน้ำเนาะ เห็นสำนีก็ว่างามไปเลยเฮานะ <laughs> บรรยากาศดีเนาะแบบธรรมศาสตร์
เอาลำใหญ่ๆมันก็พอไว้
อืม นี่เอาตัวนั้นแล้วแล้วกับอันนี้ก็เอาตัวใหญ่ๆนี่ คักอันนี้
แล้วก็เมื่อก็ต้มอีกได้นี่ละตีเอ้ย
เอาจนเปื่อยพุ่นแล้วเนาะป้าเนาะ
แม่น
ตัดอีกบัดนี้ก็ หยัดลงไป
อยากเข้าไปนั่งหมาวันนึง
นี่นี่เขาบอกนี่ตัวใหญ่ๆนี่มันจังเต็มไว อ้าวต้นเที่ยงจะกินข้าวแล้วบ่ ตอนเช้าต้นเที่ยง
เออป้ากินแล้วบ่เนาะ
อ้าวเห็นจังได้บัดนี้
ป้าลืมเจ้าของเลยเด้
<laughs> ลืมซ้ำบัดนี้
ลืมเจ้าของกินแล้วบ่
บ่ฮู้ว่า
อืมนี่แต่ไปก็ไป ออกจากป่าพื้นกับมามาเอาบ่อนเออป้าบ่ได้กินดอก
ปะนะ บ่ได้กินข้าวเที่ยงเนาะ ลดหุ่น
กินแต่ข้าวเช้า
<laughs> ลดหุ่น อ้าแล้วสิบ่มีสงสัยแล้ว รักษาสุขภาพเนาะ
ลืมกินข้าวกินน้ำเห็ดเห็ดเวียกแล้วก็เพิ่นไปเนาะ
ไปหลายเนาะจนลืมหมดกินข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> ป้าเพิ่นนะมาแต่เอาพื้นออกจากป่าก็ได้มาเอาบอนเนาะเอาอาตีกับพาเพิ่นมา ทางนี้จะเป็นร้านค้าแบบเคยมาตลอดนะ ก็เรื่องกับเพิ่นก็เลยกะมาขอเอาเนาะป้าเนาะ
โดย
ถ้าบ่ฮู้จักกันก็โอ๊ย <laughs> เฮาก็บ่กล้าคือกัน <laughs> ป้านางเนี่ยมา
บ่กล้าเลยยันเพิ่นแพงเนาะ
ไปขอหยัง
คือไปขอหยาเลยสิมาไว้ฮอดแล้วบ่กล้าถอยหน้าถอยหลังเลย
ไปฮอดแล้วบ่กล้าขอ เออ
ป้าเห็นเป็นคนขี้อายอยู่
อ๋อ เฮาก็อายุแต่ก็กล้าขออยู่เด้ <laughs> เอาเนาะเฮาบ่ได้รักเอาเฮาขอเด้อจ้ะ
บ่ป้าท่านในเรื่องไผแน่นะ
แบบว่าเฮายังบ่คันอันนั้นปะลึงมันได้เนาะ ก็แบบบ่กล้านั่นนึงหั่นแหละ
อีกอันหนึ่งเพิ่นก็บ่เคยเห็นเฮานะ
โดย โอน ได้เกือบครึ่งแล้วว่าจักนะ ต้นใหญ่ก็เต็มไว้นะบ้านเนาะ
แม่น
โดยเนาะตอนนี้น้องอาตี้กับปั๊บมาเป็นกองหน้าพี่น้องมาให้กำลังใจ
กำลังใจแหละ อันเสือแขนยาวก็บ่ใส่
เฮาบ่ได้ใส่เฮาห่อนหน่อยหนึงอันตัด ถ้ากระเห็นครั้งแรกได้พี่น้องที่เพิ่นตัดบอนนี่เนาะ น้องอาตี้ก็บ่เคยเลี้ยงหมู เอาเอามือจับโอ้โหเป็นหยังบ่ปะนางยางมันน่ะ
อย่ามันคัน
มันคันซื่อๆ
อย่ามันคันอยู่เด้บ่นั่น
บ่ มีดกับโซ่สีขาวคักเนาะ
โอ้ยลองเบิ่งบ่
<laughs> อย่าว่าได้เนาะมันยาน
ลองเบิ่งบ่
โอ้ย ได้ครึ่งเป้าแล้วเนาะบัดนี้กะ โอนไปอีกแสน บริขาดสายเด้อบัดนี้เด้อ แดดนะพี่น้องแดดหน่อยหนึ่ง ปะนางเพิ่นก็ยับไปแล้วยับกล้องน้ำป่าเพิ่นก่อนเนาะ อย่าใกล้น้ำร้ายได้
มันสั้นแล้ว
ใกล้น้ำร้ายเพิ่นว่าลงเลย
คุณไปเอาดอนผู
โอ้ไปพุ่นเลยปะนาง ป้า
<laughs> เกือบเลย เกือบได้อาบน้ำ
ป้า
มีดกับพ่อมีดดึง
ยี่นี่ปะนางเพิ่นอันนั้นเนาะจับมือเขาไปไว้เลย
ไง ไงเออ
โอ้ปะนางหยุดก่อนดูหยุดก่อน เดี๋ยวป้าดูมันนี่ป้ามีดเดี๋ยวเขาแท้เขาว่ะ เพิ่นจับจับมาแห้งๆกี่นี่
หมอขอชวนกินนี่ขอกระทั่งตื่นเจ้าห้องก็กันไปกับว่า
โอ้ย
มามานั่งพี่
เป็นย่านตกน้ำเนาะโอ้
ขอยันต้องหน้ามาพี่
ได้เครื่องกระเป๋าเลยพี่น้องไป
โอ้ยตะผังสั้นหนูลงแน่ค่ะ
ไปยังบอลน่ะ
งานลงหาเนี่ยได้
เอาบอลไปอันนานต้มให้หมู มานั่งปะนั่งกันเนาะพาหัวไว้เลย
ง่ายลงหาเลยตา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 ย
เป็นย่านตกน้ำเนาะพี่น้อง
บ่ได้แม่นว่าลินละครเด้ตกอลีเด้ปังเงิงนี่ค่ะเลย
เนาะ
เปียกเลยละ
ตกลงไปเพราะว่าทั้งหนาวทั้งอันนั้นแหละ
โดดทั้งฝั่งสั้นคนเลย
อยู่ปะนางนี่ไปน้ำปะนางนี่บ่มีสีเงาเนาะพี่น้องมีแต่ผ้าหัว
นี่นี่ก็ว่ามันสีสั้นอยู่บ่
บ่มีวันสีเงาปะนาง
สั้นเลยลีเหยนะคะงาน
น้อย ก็สิมาเอาทางนี้อีกบัดนี้ก็ได้
เจ้าของก็ตกใจพอเจ้าของ
โอ้ตกน้ำบ่ฮู้โตเขาบอกนะ อันร้อยหลังบ่ได้เนาะ
ตื่นแล้ว
ตกก็ลอยแล้วนะ นั่งลงก่อน
ใครใครใครได้กินนี่เนาะ
โอ้
ป้าลงกินนี่ป้าทานที่
เลิกเติบได้นี่พี่น้องเนาะน้ำนี่ก็ได้ แต่ว่า
ใครอยู่เด้อป้าลอยน้ำเป็นอยู่
ลอยน้ำเป็นบ่ โอ้ปะนางเป็นลอยน้ำเป็นพี่น้องเนาะเก่งอยู่ด้วยสะ
แต่ทานผู้ชมมาที่ที่ห้องน้ำก้น
<laughs> บรรยากาศกันเนาะพี่น้องแบบถ้ามันจำข้ามมันเขามาเลยมันสีหนาวหรือได อัน มันยามหนาวเนาะคำนะก็รู้สึกว่านั่นเลย
เออคำแล้วก็หนาวคำแล้วก็หนาวบ้านเจ้าก็คือกัน
<laughs> ทางฝั่งไทยเพิ่นก็คือกันได้เพิ่นว่า บางบ้านปะนางทางฝั่งไทยเพิ่นน่ะพ้นตกแล้วเพิ่นว่า
แมนอยู่บนตกกับสิตก
ตกทุกมื้อเลยเนาะ อ่านอตี้ทางพี่เนี่ยบ่ตกพี่น้องเป็นยามแล้งเนาะ
เบิ่งเด้อถ้าป้าเอาป้ากระย่านคือกันเด้มัน
<laughs> ดีๆได้ ใกล้สิเต็มแล้วเพิ่นหยัดลงไปป้านะค่ะอันนี้
มีตั้งโต๊ะก่อนย่าน
นอตี้พาเพิ่นมาเอากันได้แต่นั่งเบิ่งเพิ่นนั่นนะเนาะ คอยคอยเอาอันเอาหัวลงก่อนบ่ได้ได้เนาะ <laughs> เป็นอันกบน้องคักๆพี่น้องเนาะ
ป้าลงกินนี่เพิ่นคือสิเบิ่งดีเนาะตายเขาตกใจอะไร
เฮาน่ะจักแนมไผกินนี่นะเฮาบ่เห็นเด้ว่าเจ้าเห็นหยังเฮาเฮาตกใจได้มี
บ่ ข่อยเหยียบพิษแล้วมันนี่มันสิลงไปจังซี่นะ
เออ เฮาเราตกใจบ่เลยเพิ่นจับเฮาบ่นี่
บ่แม่นว่าข่อยหยอกเจ้าเด้ข่อยสิตก
อ๋อ มันบ่แม่นแนวหยอกเนาะพี่น้องไก่น้ำซ้ำ ป้าเพิ่นตกใจ แถวเทิงมีก็หลายๆเนาะบอนน่ะ ทางพี่หั่นน่ะหากกน้อยว่ะ
แม่ เห็นแล้วปลาบอล
บัดหน้าเทื่อหน้าอะไรถ้ามันเบิดแล้วมาเอาอยู่พี่อีก
อืม
เฮาก็มาดูอยู่ ถ้าย่างมานี่ป้าเผื่อสิฮอดเนาะป้านางเนาะ
แม่นบัดลาตีขึ้นมาบ้านก็สิ ติดรถลาตีมา
บัด เอาเมื่ออีกผัดแห้งย่างเด้แต่ถ้ามาสบายดอกย่างมานะ
อืม
อันหิวแต่กระเป๋าเปล่าเนาะ
ไปพาเมื่อบัดนักสิ
ป้าเมื่อยและบ่ไหว ลมค่ะอันนี้ที่นี้เฮายังฮ้อนๆอยู่เลยเนาะมาบัดนี้ลมแล้ว
ได้ต้มน้ำอาบอีกแล้วเนาะมัน
ต้มมาแล้วมันหนาวนี่เนาะ อัน ต้มน้ำอาบน้ำอุ่นนั่นแหละเนาะบ่แม่นว่าน้ำร้อนดอก
จะน้ำน้ำห้อนแล้วแบบค่ะ
เฮาก็ไปอุ่นเอาเลยใส่น้ำเย็นแหน่ปนกัน
ป้าตัวกินเนี่ย บังเอิญ
บังเอิญ มื้อนี้ก็ มาเอาบอนเนาะพี่น้องเอ้ยกับพาปนางเพิ่นได้มา
ลงคือสิขา
มาเอาบอนหั่นแหละ
ลงคือสิขาสิเกเรแล้วเนาะกินนี่นะ
มานั่งเกือบตกน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ มานั่งเพิ่นหัวแท้หัวว่าพี่น้องเอ้ย
ว่าลงกินนี่คือสิขาสิป้าไปป้าประเทศไปสิเนาะพังงามมาสั้นนาลีหันละ
อืม
มันเลยสิหงายขึ้นหลัง
สิย้ายหลังเพิ่นว่า โดยเนาะเดี๋ยวน้องอาตีกะสิขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องกะ
ก็สิได้กลับแล้ว
เลยเอาบอลเต็มเป๋าเลยเนาะบัดนี้กะ เป็นสิอันปัดบอลใส่กระเป๋าโอ้ เต็มเลยบัดนี้ <laughs> โดยเดี๋ยวน้องอาตี้กะสิขอจบคลิปไปก่อนเนาะพี่น้องโดยจากคลิปนี้กะน้องอาตี้กะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อที่รับชมคลิปน้องอาตี้ ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสบายดีเด้อปะนางเด้อ
โอ้สบายดี
โดย
<laughs>